สวัสดีค่ะทุกคน โบ๊ทไปฟังแล้วก็ ไปอ่านมานะคะ ทั้งฟังและอ่าน โบ๊ทอ่านมาก่อนที่จะฟังอ่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยู่ต่างประเทศเขาคุยว่ามีคำถามว่าเมียฝรั่งอ่ะ ยากจนลำบากมากหรออยู่ต่างประเทศอ่ะต้องเก็บขวดเก็บกระป๋องไปขายโบ๊ทก็เลยนึกถึงเรื่องที่โบ๊ทอ่ะอ่านนะคะโบ๊ทอ่านเรื่องนี้ตอนที่ฝึกภาษาอังกฤษก็ search หาเนี่ยเรื่องที่อ่านนะ เป็นเรื่องจริงเฉยเลยอ่ะ เป็นเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งที่ประเทศอังกฤษนะคะ เขาอยากจะไปฮันนีมูนที่อเมริกาเขาอยู่อังกฤษอยากจะไปฮันนีมูนที่อเมริกา แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขามีไม่พอเขาก็เลยเก็บกระป๋องและขวด เอาไปรีไซเคิล กระป๋องและขวดที่เอาไปรีไซเคิลเนี่ย มีจำนวนที่มากพอที่เขาจะแลกซื้อ ตั๋วเครื่องบิน ชั้นธุรกิจนะจ๊ะไปอ่านข้อมูลมา อันนี้เนี่ย ก็บอกได้ว่าในลอนดอนน่ะตรงที่เขาอยู่นะผู้คนไม่ได้ใส่ใจ ในเรื่องของรีไซเคิล ทิ้งเป็นขยะเกลื่อนกลาดเลยก็เลยทำให้ คู่รักคู่นี้สามารถที่จะสะสมเก็บกระป๋องเก็บขวดเนี่ยภายในระยะเวลาสามเดือนจนเพียงพอกับค่าตั๋วเครื่องบินชั้นธุรกิจอีกต่างหากนะแสดงว่ามันเยอะมากไง คำถามที่เมียฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาได้รับมา ก็คือว่าเป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศลำบากยากจนมากถึงกับต้องไปเก็บขวดเก็บกระป๋องขายเลยเหรอโปรู้มาว่าที่ต่างประเทศที่ไม่ใช่อเมริกานะโปก็ดูมาจากใน YouTube นี่แหละจะมีระบบการ รีไซเคิลเนี่ยคือ ให้ผู้คนเนี่ยเอาขวดกับกระป๋องอะไปเข้าเครื่องอัตโนมัติแล้วก็จะมีการคำนวณแล้วก็ได้เงิน อเมริกาเนี่ยนะ รัฐอื่นเขามีนะเอาไปขวดกระป๋องเอาไปใส่เครื่องแล้วก็ได้เงิน ที่โบ๊ทอยู่อ่ะโบ๊ทไม่เคยเห็นนะเขาอาจจะมีหรือไม่มีโบ๊ทไม่รู้บ้านโบ๊ทคือจะมีถังใส่รีไซเคิลพวกขวดกระป๋องกระดาษแยกกันเลยเนี่ยแล้วทางเมืองเขาก็จะมารับไปนะคะทุกๆวันศุกร์วันพุธวันพฤหัสก็แล้วแต่ถนนเส้นทางอะนะโบ๊ทดีใจมากๆเลยที่มีระบบรีไซเคิลเพราะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยทิ้งเป็นขยะหมดเลยโบ๊ทก็นึกไปถึงตอนที่ว่าอยู่ไทยเนี่ยนะ โบ๊ทอะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งยอมรับพวกพลาสติกกระดาษกระป๋องอย่างเงี้ยโบ๊ทนึกไปถึงว่าถ้าเอาไปทิ้งเนี่ยมีการย่อยสลายเป็นขยะเนี่ยใช้เวลานานมากมันก็ทำให้เป็นมลพิษแล้วโบ๊ทก็นึกถึง คุณลุงคุณป้าที่เขาเก็บขยะขายรถซาเล้งอ่ะ โบก็จะเก็บเก็บเก็บสะสมแล้วก็เอาไปให้เขาเวลาเขามาหาเก็บขวดเก็บขยะเนี่ยแล้วโบก็รู้ไปถึงว่าคนที่รับซื้อขยะพวกนี้นะเขาไม่ได้จนนะเขามีตังนะ แล้วในเรื่องของต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโบก็ไม่เคยไปญี่ปุ่นนะแต่ว่าสังเกตจากสนามบินที่ญี่ปุ่นเคยไปต่อเขาจะมีการแยกรีไซเคิลเลยนะเป็นขวดเป็นกระป๋องเป็นแก้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นระบบการรีไซเคิลอย่างหนึ่งในต่างประเทศที่เขามีตู้รับอันเนี้ยก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะไม่ใช่ว่าจนหรือลำบากจะต้องเก็บขวดเก็บกระป๋องเอาไปขายไม่ใช่นะมันเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งของผู้คนที่มีต่อชุมชนมากกว่านะมันก็มีทั้งคนที่ทำและไม่ทำแหละคนที่ทำเขาก็ได้ เป็นเหมือนกับ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สินน้ำใจไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนกับว่าในฐานะที่คุณเก็บมาคุณก็ได้รับผลตอบแทนกลับไปนิดนึงเหมือนแบบเป็นการคืนกำไรอย่างเงี้ยที่ไทยอ่ะมีหรือเปล่าที่คืนขวดแล้วได้ตังค์อ่ะอันนี้นึกไม่ออกเพราะว่าตอนที่ว่าอยู่มันไม่มีไงเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีไหมอ่ะรู้แต่ว่าเวลาเราไปซื้อเครื่องดื่มบางอย่างเงี้ยเราต้องเอาขวดไปเปลี่ยนถึงจะซื้อได้อย่างตอนสมัยที่ว่าอยู่เป็นอย่างนั้นนะอย่างเครื่องดื่มน้ำอัดลมอย่างเงี้ยบางยี่ห้อเขาก็จะบอกว่าเออต้องเอาขวดมาคืนด้วยนะเพราะจำได้ตอนที่เด็กๆอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะมาเล่าให้ฟังผู้คนที่ไม่รู้ข้อมูลนะคะ ใครที่ยังคงคิดเองเออเองช่วยอะไรกันไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่เปิดหูเปิดตาไม่ฟังไม่ดูไม่อ่านนะนะก็จะไม่รู้ก็คิดเองเออเองคนที่มาถามเนี่ยโปรดชื่นชมเขานะถ้าเขาถามด้วยความที่เขาสงสัยและไม่รู้นะไม่ได้ถามด้วยความที่คิดไปเป็นอคติด้านลบอะนะก็ดีนะคะถามแล้วก็จะได้คำตอบได้ข้อมูลนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ